สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ๆผู้เก่าผู้เดิมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้ค่ะเก๋ๆนะคะจะมาสัมภาษณ์นะคะ ความรู้สึกและความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้าได้ทดลองขับนะคะ รถไถโรตารี่นั่งขับ พี เอ็ม เนาะพี่น้องเนาะซึ่งนะคะคูโบต้าของเราได้ออกมาจัดกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเก๋ๆจะไปสอบถามนะคะว่าลูกค้านะคะได้ทดลองขับมื้อนี้มีความรู้สึกและประทับใจจังใดพร้อมไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปนำกันเลยปะ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายวิทูล เผ่าสุขดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์แสนได้สงครับ
เมื่อเบิ่งแล้วก็คือพอใส่ครับ มัน เครื่องมันแห้งดีครับแล้วระบบ ระบบเกียร์ก็ง่าย เหมาะสำหรับกับคนที่ผู้เฒ่าเขาว่าบ่ใครคล่องกับรถไงปานใดมันก็บ่ล้าบ่เมื่อยปานใดหรอก
ก็ได้ทดลองใช้กับคูโบต้ารุ่นนี้ครับ ก็รู้สึกว่ามัน ก็ตอบโจทย์ในในสิ่งที่ เราเฮ็ดแปลงเล็กๆที่บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็ คือก็ประหยัดเวลาเราได้ หลายเติบครับได้หลายๆจั่งซี้นี่ล่ะ
มีหม่องนั่งพร้อม อยู่สิเลี้ยวเสียงก็อยู่กับมืออยู่กับตีนเฮาถีบ ที่ว่าอัน slowly ที่ว่าเฮาปรับ ปรับทำนี่เวลาเฮาอันทำงานไปแล้ว
เกษตรกรบ้านเราก็ บางคนก็สิได้ ประหยัดเวลาประหยัดแรงลงไป ที่ที่มีเครื่องตัวนี้เข้ามาครับ เพราะว่ามันก็ช่วยให้เราเฮ็ดมันก็ปลูกผักปลูกหญ้าอิหยังซี้ก็ได้
ได้งานก็พอแล้วอยู่ครับพอเฮ็ดไปมันก็ใจเย็นก็ได้เองครับ ถือว่าใส่พอใส่คุ้มครับ
ใช้ไปโดนๆก็ สิสามารถได้ดีกว่านี้ก็ ตอบโจทย์ครับ ขอบคุณขอบคุณทางคูโบต้าครับที่ให้ผลิตเครื่องดีๆมาให้เราได้ใช้ครับผม ขอบคุณครับ